สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆวันนี้เราจะมาปีนเขาแอนตาร์กติกากันค่ะยูฮู เราจะเริ่มกระโดดกันเลยค่ะยูฮูจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บกระโดดทีละก้าวสองก้าว
โอ๊ยเสียเลือดไป 99ไม่เป็นไร
ถือว่า น้อย เรียกน้อยมากเลย99ต่อไปก็เดินต่อไปเดิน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 ต่อไปเดินต่อไป ต่อไปอันนี้เขาท่านให้มีสองทางให้เลือกทางนี้จะยากเพราะว่ามันแกว่ง และสู้ๆอะจ๊ะโอ้ยเกือบ โอเคต่อไปบันไดน้ำแข็ง แล้วจะกระโดดไปเลย จีเนียสจีเนียส แล้วก็เดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไป แล้วเราก็จะเจอกับอันสวยงาม ว้าว เอามืดแล้วเปิดไฟ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดดอีกทีนึง แล้วทีนี้ หนูขอบอกว่า จะบอกว่าพ่อว่า ขอไม่พูดสักแป๊บนึงนะคะ ขอพักก่อน แต่จริงๆก็อยากพูดต่ออยู่ค่ะแต่พูดต่อเลยดีกว่า เย้เดินต่อไปลืมดูเลย แต่รู้ว่าลองเอาตรงนี้กันแล้วกันนะว่ามันติดมันเป็นน้ำแข็งเหรอ โอ้ยก็ใช่นะเนาะโอ้ย ก็สเปดเสียเลือด จึ๊บ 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 กระโดดกระโดด โอเคตรงนี้คือถ้ำ จึ๊บ ฮะจึ๊บ ต่อไปแล้วก็เข้าถ้ำไปเลยเหมือนรู หนูอ่ะหนูที่หนูอ่ะ อันนี้มันก็ได้นี่นาหรือว่าไม่ได้นะ แล้วก็เดินต่อไป ดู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  ดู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  ต่อไประวังลื่น จึ๊บมีบันได แล้วก็ <coughs> ต่อเลย เดินต่อไป แล้วก็กระโดด ในที่สุดถึงแค่ครึ่งทาง ค่ายที่สี่เลี้ยวจะค่ายจะได้ขึ้นเครื่องบินไปแล้ว ยูฮู ก่อนอื่นเราต้องเซฟทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน อย่างเช่นดื่มน้ำ แล้วก็เก็บขนม แล้วก็ ดื่มน้ำ
12 o'clock, 3 miles now.
ต่อเลย แล้วก็จึ๊บ ที่ขอโทษด้วยนะแค่ที่เมื่อกี้ไม่ได้พูดนานเลย กระโดดเอ้ยเอ้ยเกือบ เดินต่อไปอันนี้เดิน ต่อไปแล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันถึงทางหรือเปล่า โอเคทางนี้ ถ้าเกิดกระโดดลงไปจะตายไหมเนี่ย ไม่ได้ ตายไหม แล้ว
It's 12 o'clock, 3 miles now.
เอ๊ะมีน้ำแพนกวิน เราก็เล่นต่อเลยโอ้ยเสียง แล้วก็จะเล่นต่อไปเลย ปึ๊บอ่ะ อะจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บอะจึ๊บปึ๊บ เดินเดิน แล้วก็เดิน แล้วก็เดินไปอีกโอ้ย อือฮะ ต่อไปเราก็ไปทางนี้ เราก็ไปทางไหน นี้ ในชีวิตจริงแล้วน่าจะกระดูกหักไปตั้งนานแล้วนะคะแบบนี้ หรือเปล่าไม่รู้ แค่ เฮ้ยอันนี้มันต้องเสี่ยงชีวิต แต่ว่าเราลองลงไปตรงนี้ไหม มันจะปลอดภัยไหมอ่ะ ไปทางนู้นดีกว่า ไปทางนี้ดีกว่ากลับดีกว่า ดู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  แล้วอีกไม่นานเราก็จะถึงแล้ว ถ้าเกิดเราผ่านด่านนี้ไปได้ก่อนนะ โอ้ยเพื่อนๆเขาหลงกันหมดแล้วเนี่ย ฮัจจื้อ โอเค เดินต่อไป แล้วก็ปีนบันได จึ๊บ จะไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ กระโดด ไปปีนบันได อันนี้ก็ตบปีนบันไดเหมือนกัน โอเค ต่อไปเราก็เดิน เดินโอ้ยกลัวนอนอีกแล้ว เดินมาตรงนี้เราคือ จุดที่เราหลงทาง อาจิ๊บ จะไปทางไหนเนี่ย เรากลับไปตรงนี้ดีกว่า เพื่อความมั่นใจ โอเค เดินต่อไป จะไปฝั่งนู้นยังไงเดี๋ยว เจ็บ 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 พอปุ๊บเจ็บเจ็บปุ๊บ แล้วเรากระโดดลงไปได้เลยใช่ไหมเราน่าจะไม่เจ็บใช่ไหม เอ๊ะเจ็บไม่ อ่ะฮะ เอ๊ะ โอ้โหเสียเวลาตั้งนานนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร โดดต่อไป เฮ้ยแล้วจะไปตรงเครื่องบินได้ไหมเนาะน่าจะถึงได้อยู่นะ เจ๊ค่อยๆลงไหม เอื้อ ดูแผนที่สิ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะเดินต่อไปเดินต่อไป เย้เจ้า ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวเราถึงจุดนี้แล้วคือจุดที่ ชอบมาก ก็คือจุดชัยชนะ ผ่านแล้ว ต่อไปเราก็เหลือแค่ขึ้นเครื่องบินกลับ ตกลง แล้วก็ขึ้นบินส่วนตัว เอาไปกี้อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เราต้องรอเวลานับถอยหลังก่อนนะคะ
Sierra Tango 01894.
โอเคแล้วเราก็ต้องรออีกทีนึงอยู่เพราะว่าเราทำไม่หมดเลย 7 6 5 4 3 2 1 ไป ยู บินแล้ว เย้เราบินแล้วสวัสดีเพื่อน โห อันนี้คือซิกแซกมากคือหลงทางอ่ะ อือฮึ บิน ซากเครื่องบินแสดงว่า มันมีเคย ซากเครื่องบินเคยตกลงมาก็คือตั้งแต่ปี2566หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เราแค่พูดเล่น ต่อไปเราก็ บินต่อไปเราไม่รู้อะไรเลย จิ้วสวัสดีเพื่อน ตัวน้อยเจียวเวลาเราขึ้นเครื่องบิน เวลาเราขึ้นเครื่องบินเราชอบมองเห็นคนอื่นเขาตัวเล็ก เหมือนกับคนที่ เขาขี่ เครื่องบินน่ะตอนที่เขาจะกลับไปที่เดิม ที่เสียงได้เสียงเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะแค่เข้ามาเป็นเสียง บาร์บี้ของหนู ตัวมาเล่นเฉยๆเล่นแค่มือเดียวด้วยค่ะ เย้ ต่อไปเลย ต่อไปเลย เราจะเดินทางกลับไปที่เดิม เพราะเราไม่สามารถกลับไปในประเทศไทยได้ ว่ามันร้อนร้อน ว้าว ขี่เครื่องบินต่อไป อะไรเนี่ย แล้วล่ะช่วงจะบนอะไรเนี่ย บินต่อไป บินต่อไปเลย เย้เราถึงตรงจุดนี้ เฮ้ย เฮ้ยนี่จุดที่ไม่ใช่จุด ที่เราอยู่ที่ไหน อันนี้มันแคมป์1ไม่แคมป์2 เย้ เราก็จะถึงแคมป์หนึ่งแคมป์อันแรกเลย บิน นี่จำได้เลยสักที่ ขี่สกูตเตอร์ ว้าวเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะ บินต่อไปเลย มันก็คือแคมป์ อะไรก็ไม่รู้แคมป์ศูนย์ ขี่ที่แล้วครับเต้นต่อไป ลุย เฮ้ย แล้วเราถึงแคมป์หนึ่งแล้ว ฮะ ไม่ใช่แคมป์หนึ่งเหรอ แคมป์สองอ๋อ อันนี้แคมป์สอง เมื่อกี้แคมป์สามโอ้ เงี้ยว ว้าว เล่นต่อไป จุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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  ว้าวนี่คือโซนน้ำ แต่ขาไม่แตะนิดเดียวแล้วก็เลื่อนรถแล้ว เราถึงแคมป์หนึ่งกันแล้วยูฮู ดีใจมาก แต่เครื่องบินจะลงต่อแล้ว จอด นี่ เราต้องรอให้เครื่องบินมันจอดสนิท เอ๊ะ จอดสนิทจังเลย นี่มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว ถึงที่หมายตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะต้อง ให้เครื่องบินมันจอดให้สนิทก่อนแล้วเราจะค่อยๆค่อยลาพี่ๆและน้องๆน้องๆบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ